มันเอาแปลงนั้นมาได้
ฮัลโหล
ไอ้ดูขอที่เสียงสนามมีคนเนี่ยแก
Hi 안녕하세 요
แค่นะถ้าขอไปตามมือเขานะ
你好 สวัสดีค่ะ
บริจาคให้เลย
วันนี้มาพบกับช่อง เอฟ ซี น้องแก้มหอมนะคะ
ถ้าขอไปตามมือเขาแปลงนะเขาแปลงนั้นมาได้
วันนี้น้องแก้มหอมจะมากินอะไรคะ
เออ
น้องแก้มหอมกินอะไรคะ
ไอ้เอิ้นใจไอ้เหนียวนะหันเขาแจกตังค์เลย
กินอะไรคะลูก น้องแก้มหอมกินอะไรคะ
น้ำตังข้ามเติมเลยจอดก็
แต่
รางวัลยิงโชค
น้องแก้มหอมกินนี่นะคะเพื่อนๆ
แจกนะ
น้องแก้มหอมกินตีนไก่นะคะ
ตังอ่ะ
อร่อยไหมคะ บอกเพื่อนสิอร่อยไหมคะ
เขา
อร่อยมาก
ขายกล้วยอะไรนั่นเหมาไปหมดอ่ะ
เอา เอาอีกไหมคะ
งั้นอย่าหนูขอไปล้างมือก่อนนะเอานี่ไปทิ้งเลย
ค่ะ หนูขอไปล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวรอหนูไปล้างมือก่อนนะ
โคหากูค่ะ
มันตกอยู่ตก
อ่ะหนูขยาวดูสองกูค่ะ
น้อยมาแน่กัน
อืมอ่าแน่ป้าลีอ่ะถึงสามบาท
แม่กิ๊บป้อนหนูหน่อย
เดี๋ยวนี้
เอาใส่ให้หนูก็คือป้อนหนูกิน
ไอ้ชื่อว่าค่ะมันจะเลอะค่ะ อืม อืม
เอาใส่ให้เธอก็ป้อนหนูกินค่ะ
วางแล้วแหละ วางยัง แต่เงี้ย นั่นวางขยะ กายแล้ว ลูกผู้เจ้าเพี้ยวผู้เจ้า
โอ้มันกลับแรงมันโอ้ยตามก็ได้ มันตีที่นั่นมันตีลงตีเนาะลงลงมันเข้าอย่างนี้
อ๋ออ๋ออันนั้นยังเนี่ยแต่อันนั้นเล็ก
ประจำไว้นะ
ตั้มกันนะ
เสียงผมว่าผมก่อนเออเสียงผม
มันจะหายถึงที่ก็มา
บอกบอกเพียงก็ได้หมอกเขามีตี
ซุปนะ
ซุปแหละ
เออ
ถ้าถ้าเอาวางที่นี่มันเนาะมันบอกมีซุปมันมั่งควางนะ
เออมันขึ้นแค่นี้มือว่าหมดอ่ะ